สวัสดีครับ อยู่ Tiger Gamer นะครับผมมา EP ที่ 6 แล้ว น่าจะใช่นะครับบินเดี่ยวนะฮะ มา ภารกิจต่อไป ลุย อะไรอะหาสัญลักษณ์2อัน โอเค โอ้ย ไม่ยาก แต่น่าจะหลายเกมหน่อย <laughs> ลุย go เอาเฮ้ย นี่มันทีม Resident Evil ดีกว่า เฮ้ย แจม ฮ่าฮ่าของแท้ว่ะ มาเลย สวนสำราญเหรอ โอ้โหเอ้ยอยู่กันครบเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีไอ้เบื้อกไปเว้ยเครื่องข้างหน้าเฮ้ยมันเลยฮือๆนี่ว่านะไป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 ข้างหลังเราไปข้างหลัง โอ้เสร็จเลยโดนไปหนึ่งคนแล้วว่ะ อ้าวไม่ได้ปั่นไฟนิ่งเลยนะ ปั่นด้วยไปดีกว่า ช่วยเพื่อนแล้วช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน เร็ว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 เอด้าพี่มาแล้ว ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น มามามาไป ดีไว้เพื่อนไปต่อหนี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 เอ๋ไม่มาเหรอ โอเคมีคนช่วยแล้ว เอาเฮ้ยเพิ่งเอานายออกมาไม่ใช่เหรอเอด้าเออมันต้องงั้นอยู่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ข้างบนวะมาแล้วเว้ยลงมาแล้วเว้ยเฮ้ยทำไมเพื่อนปล่อยตายอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลยเอด้าเนี่ย อ้าวเรียบร้อยเลยเอด้าอีกหนึ่ง ประธานโทษครับพวกคุณจะไม่ปั่นไฟกันเลยเหรอครับ จะไม่ปั่นไฟกันเลยเหรอครับ เอด้าไปหนึ่งศพแล้วนะฮะ เอด้า ไม่ใช่เอด้าเว้ย อันนี้รีเบคก้า เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้ เราปั่นไฟไปก่อนเราปั่นไฟไปก่อน วิ่งเลยดีกว่า วิ่งเลยดีกว่า เจอตัวแน่ ใจเย็นนะรีเบคก้าไปหาแล้วไปหาแล้ว ทนหน่อยทนหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไป หลุดเหรอ เหมือนจะหลุดนะ ไม่หลุดไหม ยังลุยต่อ เอ้ยโหอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆโอเคสวยอ้าวรีเบคก้ายังไง ไม่ให้ฮิวใช่ป่ะโอเค งั้นดูแลตัวเองนะ ไอ้บ้านี่ โหเว้ย ไปเครื่องนั้นไม่ได้เลยว่ะ เอาไปเครื่องนั้นไม่ได้หรอเครื่องนี้ ไปอีกหนึ่ง สวยเอด้า อ้าวได้อันที่หนึ่งแล้ว เรียบร้อย ทางนี้เล่นไม่ได้แล้ว โอ้โหอยู่บนบ้าน อะไรดีวะเนี่ย เอามีคนช่วยแล้วโอเค รีเบคก้าสละ ชีพไปแล้วหนึ่ง บ้าจริง กลับมาไปหนึ่งศพ ผมมานี่แล้ว
Surprise, motherfucker.
ไปไปไป ไอ้เหี้ยติด ชิบหายโดนปั่นแล้วโดนปั่นแล้วโดนปั่นแล้วเอ้ยยังไง ไม่ยอมปล่อยมือนะครับไม่ยอมปล่อยมือนะฮะ ผมสู้สุดใจครับ บอกแล้วสู้สุดใจครับ เพื่อให้หลุมเปิดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอด้าอย่างนั้นไม่ได้เอด้า ไม่ ไม่ โถ่เอ้ยเอด้า โอ้โหมันรอเลย รอเพื่อ รอเพื่อ มันจะเก็บไว้โมลี่เหรอหรือยังไงอ่ะ เขาจะเก็บไว้ทำไมเหรอ เขาจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ อ๋อให้เราดิ้นให้เราดิ้นให้เราได้แต้ม ไปแล้วเว้ย ดึงละ เออ ลาก่อน เซ็งเลยเจอพวกโยนเกม <laughs> เจอพวกโยนเกมอ่ะ เซ็งเลย บ้าจริงๆเชียวอย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งเว้ยภารกิจไม่เสร็จ มา อย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลาโอ้โหได้เท่าไหร่โอ้เมื่อกี้มองข้างล่างได้ 2,000 ตกใจโอเคได้12,000ก็โอเคอยู่เอาไปลุยต่อเลย อะไรอ่ะ ซอเหรอ ด่านซอเหรอนี่ ก็ได้อยู่นะไม้มันเยอะไง เราอยู่คนเดียวเหรอไม่น่าใช่อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ ไม่มีเสียงหัวใจอีกแล้วอ่ะ ไม่มีเสียงหัวใจอีกแล้วอ่ะฮัลโหล มีคนปั่นไฟข้างๆเว้ย อยู่นี่ไง เฮ้ยอ้าว ยังไงวะ ต้องรีบกระโดดขนาดนั้นมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าอีเวน <laughs> มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเพื่อน ลีเจียน มาแล้วไปดิไปดิไอ้เหี้ย ขึ้นมาแล้ว
ไว้แล้วมึง
โอ้ย ไม่จะพูดยังไงกับมึงดีวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เขาเล่นอะไรอะ
Surprise, motherfucker.
เอาใจดีพี่เอา ไอ้บ้านี่ไอ้ดำนี่อีกแล้วเหรอ อ๋อเขาเนี่ยแม่งไล่เลยทีนี้แม่งไล่เลยทำไมเรา เอากุ้งล่ะเนี่ยเฮ้ยจะมายุ่งกับกุ้ง เอาไปละ ไม่ยอมไปด้วยนะไอ้ห่าเอ้ย ได้ ไอ้ไก่อ่อน เราวิ่งหาศิลาเลยดีกว่าภารกิจเรา นั่นไงมานู่นละ ไปเว้ย บนหัวอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว เอ๊ะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยอยู่ข้างล่างแล้วเหรอ หาไม่เจอว่า หาไม่เจออ่ะ
1 hour later.
สองคนเลย โอเคประตูเปิด ไปต่อไปต่อ ตรงนี้ห้องวี จำได้ เอาตรงนี้ดีกว่า โอเค อะไร อยู่บนหัวหรือเปล่านุ อยู่ข้างหน้าเว้ย อยู่หน้าเราไปตรงนู้นดีกว่า ไปฝั่งนู้นดีกว่า เครื่องดับไปแล้ว จะช่วยดีไหมเนี่ยไอ้จีนเนี่ย อ่ะช่วยแล้วป่ะ วิ่งสวนกันอย่างนี้เลยเว้ย อ่ะไป ไป เราจะไป แตะเครื่องต่อ เฮ้ยสวยเลยเพื่อน เออ nice
ไอ้สัส
ใกล้แล้ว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  ใกล้แล้ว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  เสร็จแล้ว มันวิ่งมาประตูนี้เลยเว้ย เพื่อไปประตูนู้นแล้ว กูลงก่อนละ ไปประตูนู้นดีกว่า เพื่อนน่าจะเปิดใกล้เสร็จ มั้งนะ ประตูอยู่ไหนวะ แย่แล้วเรา หลงกับประตูว่ะ อยู่นั่น โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ลงไปแล้วลงไปแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่นี่โอ้โห ลัคกี้สุดๆอยู่หน้าประตูเลยเหรอ เรียบร้อยภารกิจเสร็จฮะ ไม่รู้ไม่ช่วย ฉันไม่ช่วยใครทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ช่วยใครทั้งนั้นแหละ โอ้ ฉันบอกแล้วฉันไม่ช่วยใครทั้งนั้นแหละอ้าวเฮ้ย แล้วไหนวะมันจู้อยู่ไง แล้วไหนว่ามันจู้อยู่ไงเราจะกันให้เพื่อนซะหน่อย <laughs> โอเคภารกิจเสร็จเว้ย perfect perfect เฮ้ยของแท้ ของแท้ของแท้ สองเกมไป โอ้ย 20,000 โอ้ยโอเค ไป